สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาพ้อกันอีกแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องรถมือสองพี่น้อง รถมือสอง เรื่องนี้ออกรายการถกบ่เถียงนำเด้อพี่น้องเด้อ มีครอบครัวหนึ่งลาวไปซื้อรถมือสอง อยู่คนละจังหวัด เพิ่นไปซื้อรถมือสองก็ย้อนว่าเท้าความไปว่า หนึ่ง แม่ผู้เป็นแม่นี่ สายตาแนมบ่ค่อยเห็น ก็เลยต้องได้รับการรักษา หารักษาเอกชนก็แพงเกินไป เอกชนก็เลยไปกู้เงินมาก่อนก้อนหนึ่ง คือ 200,000 สิไปรักษาเอกชน บัดนี้เอกชนเขาตีราคาข้างละ 200,000 คือมันเกินงบที่ว่ามีมา แล้วเสร็จแล้วมันต้องมีการรักษาแบบต่อเนื่อง พอมีการรักษาแบบต่อเนื่อง กะฮู้เลยว่าครอบครัวนี้บ่ไหว เอกชนเลยมีการเฮ็ดเอกสารให้กับครอบครัวนี้ เพื่อที่จะไปยื่นต่อที่โรงพยาบาลรัฐ เสร็จแล้ว เหมือนกับว่า เหมือนครอบครัวนี้เขาคุยกันในครอบครัวแหละว่า เฮาจำเป็นต้องมีรถหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าต้องมีการรักษาต่อเนื่อง เพราะว่าการรักษาต่อเนื่องจะต้องใช้รถใช้เรือเนาะพี่น้อง บัดนี้เขาก็เลยไปเบิ่งในเว็บขายรถมือสองในเฟซบุ๊ก ลูกสาวเขาก็เลยไปเห็นว่า มันมีร้านเนี่ย รถมันงาม ราคาถูก บัดนี้ก็เลยได้มีการติดต่อไป โทรเข้าไป เหมือนกับว่าต้องการดูรถ บัดนี้ก็พากันลงไปเบิ่งรถ พอเบิ่งรถปุ๊บ คนขายนี่สิท่านั่นท่านี่ บ่ให้ขับรถเนาะ บ่ให้อันนี้มากมาย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบ่ได้มีความรู้โดยตรง หลังจากที่ได้ตกลงซื้อกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีการเอารถกลับเฮือนเนาะ เอกสารที่ได้ก็คือสมุดกับใบโอนลอยหนึ่งอันก็คือจบ หลังจากนั้นก็เลยได้มีการขับรถนี่กลับเฮือน กลับเฮือนพันดูเหมือนว่ารถน่ะสิขับบ่ไป พอขับบ่ไปก็เลยต้องใช้เกียร์แบบเหมือนเกียร์ต่ำหรือยังไงนี่แหละ ขี่พอแบบว่าขี่เลียบๆ ไปเรื่อยๆ แหม แบบขี่ช้าๆ ช้าอีหลี บัดนี้สักพักก็เลยได้ไปเข้าอู่ซ่อม อู่ซ่อมเอิ้นว่าแบบเหมือนว่าเกียร์นี่มันพัง ก็เลยซ่อมเกียร์หมดไปประมาณ 25,000 เสร็จแล้วก็มีค่าถ่วงล้อ ค่านั่นค่านี่ตามมาอีกพี่น้อง ซ่อมไปแล้วก็บ่ดีขึ้น ก็ยังเป็นใหม่ บัดนี้รอบใหม่นี่ว่า ไอ้อิหยังนะ หม้อน้ำแห้ง สิเอิ้นค่าซ่อมเป็นหมื่น อันนี้พวกร้านซ่อมก็ว่ากันไป เพราะว่าคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์เว้าว่าประมาณว่า ราคานี้มันแพงเกินไป อย่างถ่วงล้อ 6,000 กับ ไอ้ถ่วงล้อ 1,400 ก็แพงมากเกินไป เกียร์หรือเฟืองเกียร์นี่โดนไป 25,000 ก็แพงแฮง เพิ่นว่าซี้นะ แต่ข้อยคนบ่มีความรู้เกี่ยวกับช่างก็บ่ฮู้แหล้ว มันแพงบ่แพง หม้อน้ำ 10,000 ลางคนเขาบอกว่าหัวสูบเต็มที่ 3,000 ว่ามันก็น่าคิดเด้พี่น้อง บาดทีนี้ เหมือนกับว่าซ่อมไปซ่อมมา มันบ่แล้ว มันขับบ่ได้จักเทื่อ ไปๆ มาๆ รวมยอดตั้งแต่ซื้อจนมาฮอดเดี๋ยวนี้ หมดไปแล้วเป็นแสน แล้วเงินนี่ก็เป็นเงินที่ไปยืมมาเพื่อที่จะรักษาตัวของแม่ บาดทีนี้ ดูเหมือนว่าทนายนี่สิบอกว่าสามารถที่จะช่วยได้ คือต้องไปที่กระทรวงอิหยังคุ้มครองผู้บริโภค และหลังจากนั้นจั่งสิได้มีการยื่นเรื่องอีกต่อไป ก็หวังว่าสิมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยื่นมือเข้ามาซอย เข้ามาซอยครอบครัวนี้เด้อค่ะ คือว่าคนเฮานี่ได้เสียเงินไปแล้วก็อยากได้รถ อยากได้ของที่สภาพดี และพร้อมใช้งาน บ่แม่นอยากได้ของฮ้างๆ เอามาซ่อมมาแต่งเพิ่ม แฮ่งลำบากกะลำบากตื่มไปอีกพี่น้อง บางทีคนเฮานี่กะแบกหากินบนความทุกข์ของคนอื่น ถามอีหลี มันมีความสุขอีหลีบ่